ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้เรามาในธีมอะไรเอ่ย
ะ
ห้าสิบสี่ปี Channel Three Miracle ค่ะ
ค่ะ อ่าอะไรรับบทบาทอะไรคะวันนี้ค่ะ
รับบทบาท
ร้องเพลงเรื่องมหัศจรรย์ค่ะ
ใช่ก็ก็เป็นร้องเพลงรวมกัน
ของพวกเราก็คือ ใช่เป็น opening show ค่ะ ก็จะเป็นร้องเพลงอะไรนะเรื่องมหัศจร
เรื่องมหัศจรรย์
รย์กับ กับ
เป็นไง
เกี่ยวกันไหม
เกี่ยวกันไหมค่ะ
โชว์วันนี้เป็นไงบ้างคะแบบ ความร้อนก็สู้เนาะ
โอ้โห
สู้ตายอ่ะ
ร้อนขึ้นทุกปีเนาะเอาจริง
กี่ปีกี่ปีก็ไม่คิดว่านี้
ใช่ แล้วปีนี้ก็คือเราไปนั่งร่วมบน stand กับแฟนค่ลับค่ะ
ใช
ก็เป็นแบบเซอร์ไพรส์เล็กๆตอนเปิดโชว์ค่ะว่าแบบโอเคเราไปนั่งอยู่รวมกันตรง stand กับแฟนคลับ
ก็ถือว่าเป็นโชว์ที่แบบได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ได้ได้ใกล้ชิด
แมทแมทนะคะแมทก็สู้ตายเนาะ
สู้ตายมากเลยค่ะตอนนี้
พัดสู้ตายนะตอนนี้
แล้วเขาไม่สบายด้วยไม่สบายมาสามวันแล้ว
ใช่ใช่อาจจะอ่อมนิดนึงเพราะว่าไม่สบายค่ะ แล้วก็นั่งสู้แดดเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับแฟนคลับดูซิว่าเอ๊ะเอาคืนเนี่ยมันเป็นยังไงการที่ต้องนั่งอย่างนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆพอเราไปนั่งตรงนั้นเราเข้าใจเลยว่านับถือใจแฟนคลับทุกคนมากๆเลย
ใช่ ค่ะ
ค่ะเป็นไงคะปีนี้ความยิ่งใหญ่ ห้าสิบสี่ ปี Miracle ก็เลยส่งคอนเซ็ปต์แมท Miracle
ก็เนี่ยก็ชุดเราก็เนี่ย Miracle ไหมคะ
ค่ะ ก็มีหลายโชว์นะคะวันนี้เดี๋ยวมี
ใช่วันนี้
half time show อีก แล้วก็มีโชว์จากเอ่อจุฑาเทพ
ใช่
ซึ่งแต่ละโชว์ก็คือแบบว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่าตื่นเต้นในแต่ละโชว์ของเราเนี่ยเบาๆนะแบบร้องเพลงเต้นเบาๆแต่เราดู half time นะคะเต้นกันแบบว่า
ยับ
หลังจากนี้ทำบทบาทอะไรคะรับหน้าที่อะไรคะเป็นกองเชียร์หรือว่าอะไรเอ่ย
เดี๋ยวเราก็จะเป็นกองเชียร์มาเช่นเคยไฮไลท์ของเราก็ฟุตบอลจากสองทีมปีนี้เป็นสีฟ้ากับสีพีชค่ะก็เลือกกันได้เลย
เชียร์ทีมสีอะไรคะ
เราเล่นอยู่อะไรดี
เชียร์ทีมเชียร์นะแล้วกันค่ะ
ก็คิดว่าจะชนะ
เราเชียร์ทั้งคู่เราเชียร์ทั้งคู่นะ
เชียร์ทั้งคู่เชียร์ทั้งคู่ใช่เพราะว่า
ใช่ค่ะเพื่อนเราก็อยู่
แบบเพื่อนๆเราก็อยู่เป็นทั้งสองทีมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ท้ายที่สุดขอบคุณแฟนๆหน่อย ห้าสิบสี่ ปีที่อยู่ถึงทางบ้านด้วยเนาะแล้วก็แบบคนที่มาเชียร์วันนี้มันแบบก็ยาวขนาดนั้น
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆช่องสามทุกคนนะคะ ที่รักช่องสามมายาวนานกันถึง ห้าสิบสี่ ปีนะคะ ก็ขอให้รักแล้วก็สนับสนุนพวกเราแล้วก็ช่องสามแบบนี้ไปตลอดไปเลยค่ะ
ก็วันนี้แดดร้อนมากๆนะคะแล้วก็ลองไปนั่งบน
ใช่ค่ะ
stand แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่มาแบบนั่งรอชมรอเจอพวกเราตั้งแต่แบบบ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะจากใจที่ support ช่องสามมาโดยตลอดก็ฝากติดตามช่องสามต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ